ผมอยู่ที่กาญจนบุรีกับทั้ง พิชาติเนาะกับโทรว่าผมนะครับกับ วัดวันนี้วันนี้ครูวัดไปได้มาครับมาตอนเจ้าผมว่าถ้าถ้าขึ้นมาวันนี้กับ เดี๋ยวผมจะเจ้าเองนะครับ ครับก็ขอขอบคุณครับที่คณะอบรมเนาะ เออ คือ มีอย่างหนึงคือว่า
ตอนนี้นะครับกำลัง
ถึงแม้ สนามเหนืออยู่ไกลนะครับ
คุณครูที่อยู่บ้านสนามเหนือนะครับกำลังได้
แต่ผมยอมรับน้ำใจนะครับ
กล่าวอย่างกับ
ไอของ
ชมรมพะเยาโรดนะครับ
คณะอบรมนะครับ
อ่า
แต่บางครั้งก็
ชมรมเราก็มาสร้างห้องน้ำอย่างหลายๆอย่าง
ไปเจอกันอยู่ของ ไอ้คณะอสมเนาะ
หลายอย่างนะครับ
นะครับ ที่นะครับ ผมคิดว่าเออ แม่ตังเสียยากนะครับ แต่ยังมีหลายบุคคลนะครับที่มีความน้ำใจนะครับ ไอ้ที่ยังช่วยเหลืออยู่นะครับ ของ ไอ้ ในสนามเหนือนะครับโดยมากของปีอยู่ตรงนี้กับมีของกศนตีเดียวครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ
แผนกครัวนะครับแผนกครัว
เมื่อก่อนนี่ผมอยู่ตรงนี้
ยกมืออยู่นั่นคือคุณต้นนะครับเนี่ยต้น
สองสองวันครับบัลลงจากวัน
คุณต้นนี่บริจาคเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม้เอ่ยลายสู้ๆนี่คือพี่หมอนะครับพี่หมอนะ
ครับ แปดวันก็หยุดนะครับ แต่ที่นี่เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ครับวันนี้อาจจะกลับมาใหม่ก็ได้เป็น
หมอนะครับนี่นี่แผนกครัวนะครับก็
คืออยู่สักสองวัน
มา
อันนี้
ครับ เพราะการอยู่สักสองวันมันจะหัวจักกับเจ้าบ้าน
บีเคฮะ
วันนี้มีสาวๆ
อยู่กับเจ้าบ้าน
โอ้โหนี่คือ
มาวันนี้
นะครับ
ชมหน้า
สาวๆมา
เออมี
ของ
สอง
ความผูกพัน
คุณต้นแล้ว
คนค่
กับเจ้าบ้านครั
ก็พี่หมอ
ะ
บหลายอย่างตรงนั้น
นะครับอ่า
ครับ
สู้สุดๆนะครับ
สู้สู้สู้
แล้วก็
สู้ไม่เคยถอยฮะ
ทางที่ทางอาจารย์ได้ว่า
ครับสู้เคยถอยเลยครับ
หัวใจไปแล้ว
เรื่องของอุปกรณ์การเรียนนะครับ
ถอยถอยไม่ได้นะครับเพราะกลัวรถหลุม
ถ้าจะได้วันพรุ่งนี้ผมก็จะประกาศ